สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่กำลังมองหานะคะ ว่าปีนี้ตั้งใจจะเพิ่มทักษะความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง โหราศาสตร์ไทยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้ค่ะ เรียนเพื่อใช้วางแผนชีวิตตัวเองกันนะคะส่วนเรื่องของการต่อยอดก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไป ห้องเรียน S Sister นะคะ ปีนี้เราจะเปิดสอนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วสำหรับท่านที่สนใจ หลักสูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่เคยมีพื้นฐานการเรียนโหราศาสตร์ไทยมาก่อนเลย และถัดจากหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้วิธีการนำไปใช้แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่เราใช้งานจริงนะคะ เริ่มฝึกการพยากรณ์กัน วิธีการสมัครเข้ากลุ่มตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะบนหน้าจอมือถือของคุณน่าจะปรากฏภาพตามนี้นะคะ ตรงกลางนะคะจะเห็นว่ามีปุ่มทึบสีดำเขียนว่าจอยค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่มนี้ได้เลย ตอนนี้จะเปิดอยู่สองกลุ่มที่สมัครได้นะคะ ก็คือผู้สนับสนุนใจดี ตรงนี้เป็นน้ำใจจากผู้ฟังล้วนๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนช่องเดือนละ ห้าสิบบาท และขอถือโอกาสนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ และพอเลื่อนลงมาจะเห็นว่ามีกลุ่มผู้สนใจเรียนตรงนี้จะมีคลิปวิดีโอเก็บความรู้เบื้องต้นค่ะ ลงไว้เฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น คุณลองเข้าไปฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนก็ได้นะคะ ว่าใช่ทางที่เหมาะกับคุณหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้นะคะ สามารถยกเลิกสมาชิกได้ในเดือนถัดไปเลยค่ะ ไม่มีข้อผูกมัด ถ้าดูแล้วไม่เหมาะกับคุณ แต่ว่าถ้าดูแล้วไปต่อได้ เราจะได้เจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถที่จะเรียนได้ค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ก่อนมาเข้าสู่เนื้อหาการพยากรณ์กันต่อเลยค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ ภาพรวมของพวกคุณนะคะ ในช่วงนี้ไปจนถึง สิบสี่ มีนาคม จะไปเข้มข้นอยู่ที่สองตำแหน่งค่ะ ที่มีดาวเข้าไปกระตุ้น นั่นก็คือภพสุภะและก็ภพมรณะ สิ่งที่มีความหมายเหมือนกันของสองตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือต่างถิ่นต่างแดน ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว จะมีบางส่วนนะคะ ที่มีโอกาสได้เดินทางไกลหรือไม่ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับบริษัทต่างชาติหรือว่าทีมงานต่างประเทศ และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ดาวยังคงอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ดีและเสีย ดีในด้านของความเจริญก้าวหน้าค่ะ สิ่งที่พวกคุณพยายามผลักดันทำกันอยู่นะคะ ผลงานต่างๆ จะมีคนเห็นค่ะ จะเป็นที่ประจักษ์ จะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิตที่ดี ซึ่งตรงนี้นะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่แต่ละคนคุณปูรากฐานมาไม่เท่ากัน และก็จะนำมาซึ่งนะคะการได้รับโอกาสในรูปแบบต่างๆค่ะ ส่วนจุดเสียนะคะจะอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ใช่ว่าการเงินการทำมาหาได้ของพวกคุณจะมีปัญหานะคะ อะไรที่เคยได้มันยังคงได้เป็นปกตินั่นแหละค่ะ หรืออาจจะมีบางส่วนที่เพิ่มพูนขึ้นด้วยก็ได้ ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะ ดาวการเงินโชคลาภของคุณยังมีความแข็งแกร่ง ต่อให้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ก็ยังมีกำลังในการทำมาหาได้กันค่ะ มีให้ได้จ่ายกัน ยังมีทรัพย์สินเงินเก่าเงินเก็บมาหมุนเวียนใช้จ่ายได้ แต่จังหวะนี้นะคะ คุณอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ ที่จะมีเหตุเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์บางอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะคะ เราก็มองว่าน่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณทราบล่วงหน้ากันอยู่แล้วค่ะ พวกค่าใช้จ่ายประจำปีต่างๆนะคะ ทิศทางภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้ สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ สีที่แตกต่างกันของดาวแต่ละดวง เปรียบได้กับไฟจราจรนั่นแหละค่ะ ดาวมีทั้งที่ขับเคลื่อนได้ มีทั้งชะลอตัว แล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ตรงนี้จะมีอิทธิพลต่อการให้ผลของดาวดวงนั้น โดยเฉพาะนะคะ ดาวพุธ ภายในเดือนสองเดือนนี้ค่ะ จะมีความแปรปรวนมากเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง และการที่มีดาวนะคะ เข้าไปอยู่รวมกันถึงสามดวงในภพสุภะ ซึ่งเป็นตำแหน่งของความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ความเป็นมงคล ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ ตรงนี้นะคะ หมายถึงลูกค้าผู้มีอุปการะคุณของคุณก็ได้ เพราะว่าบางคนทำอาชีพอิสระนะคะ หรือถ้าเป็นสายงานออนไลน์ ก็ผู้ติดตามของพวกคุณนั่นแหละค่ะ เป็นผู้ที่มีส่วนเกื้อหนุนกันในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งนะคะ ยังหมายถึงศีลธรรมกฎหมาย สำหรับคนที่มีเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ ข้อพิพาท มีคู่กรณี ช่วงนี้ก็น่าจะมีทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นค่ะ หรืออย่างน้อยก็จะมีความคืบหน้าเข้ามาให้เห็น และสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอไป ซึ่งตรงนั้นก็จะมีส่วนเป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ จิตใจฝักใฝ่ในหลักคำสอนมากขึ้น หรืออาจจะมีความเชื่อความศรัทธากับทักษะความรู้ อยากที่จะหาทักษะอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ และโดยเฉพาะดาวศุกร์นะคะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ร่วมสี่เดือนค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนที่มาจากโชคลาภ การต่อยอด การสร้างรากฐานความมั่นคงของพวกคุณ สำหรับบางคนนะคะในช่วงสี่เดือนแรกของปี อาจจะเป็นจุดตั้งต้นของการทำสิ่งใหม่ๆอะไรบางอย่าง ที่คุณอาจจะไม่คิดว่าจะได้ทำมาก่อน อีกทั้งนะคะยังบ่งบอกได้ว่าสำหรับบางคนนะคะสิ่งที่คุณกำลังบากบั่นทุ่มเทกันอยู่ในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะมีผลต่อเนื่องไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วย ไม่ใช่แค่ว่าให้ผลในช่วงสั้นๆ คุณอาจจะเห็นผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่ด้วยแล้วก็ได้นะคะ ว่าถ้าคุณทำช่วงเวลานี้ได้ดี หรือว่าทำให้สำเร็จลุล่วง มันจะมีผลไปถึงการต่อยอดอะไรบางอย่างให้กับพวกคุณได้ในอนาคต เราขอให้คุณมุ่งมั่นทำให้เต็มที่นะคะ เต็มความสามารถเต็มกำลังกันค่ะ ทุ่มเทให้สุดตัวนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในตำแหน่งนี้ ภพลาภะ ซึ่งสอดคล้องกับดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ที่กลับมาอยู่ในวัฏจักรของการซุ่มทำค่ะ การวางแผนแบบไม่ออกหน้าออกตา อยู่ในโหมดของการฟูมฟักเก็บตัวหรือว่าหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ ดาวอังคารนะคะ จะส่งบททดสอบความท้าทายบางอย่างเข้ามาหาคุณค่ะ บางก็เข้ามาในรูปของสภาพแวดล้อม อริศัตรูคู่แข่งผู้ที่ไม่หวังดีในที่ทำงาน แน่นอนนะคะว่าย่อมต้องมีบางสถานะค่ะ ที่เขาจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณก็ต้องหาวิธีในการรับมือให้เหมาะสม ซึ่งที่เราแนะนำไปนะคะก็คือพยายามอย่าไปเป็นจุดสนใจค่ะ หรือไม่นะคะก็เข้ามาในรูปของความยากในตัวเนื้องาน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ คุณจะได้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว สิ่งที่ควรกระทำก็คือนะคะ เล่นไปตามบทที่ดาวอังคารส่งมาค่ะ ทำไปตามจังหวะแล้วก็โอกาสที่เข้ามาได้เลยไม่ต้องไปกังวล สำหรับดาวพุธนะคะ ถึงแม้ว่าจะให้ผลแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็เข้ามาเสริมกำลังนะคะในด้านที่เป็นบวก โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสังคมเครือข่ายค่ะ จะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีก็เป็นแค่ตัวเชื่อมโยงให้คุณไปพบไปค้นเจอกับช่องทางโอกาสอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้นะคะ เหมาะที่จะหาทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเข้าไว้ค่ะ เริ่มจากสิ่งที่คุณสนใจก่อนก็ได้ แล้วก็จะเป็นตัวขยายความที่จะทำให้เห็นนะคะว่าช่วงนี้คุณควรไปผลักดันทำอะไร สำหรับพระราหูนะคะ เขาจะมีความแข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ กับสายงานบางอาชีพนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน การที่จะต้องติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษา สายงานที่เกี่ยวกับความเป็นความตายทุกรูปแบบค่ะ จะเป็นแพทย์พยาบาล หน่วยกู้ชีพกู้ภัย หรือว่าขายประกันชีวิตก็ได้ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาก็ได้นะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างได้แค่เพียงบางส่วน ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าประกอบอาชีพด้วยความสุจริตยุติธรรม มีจรรยาบรรณนะคะในวิชาชีพของตัวเอง ที่พูดประเด็นนี้ก็เพราะว่านะคะ เราต้องยอมรับความจริงค่ะว่า ทุกลัคนาราศีก็ย่อมที่จะต้องมีคนทั้งสองด้าน สำหรับคนที่เลือกทำในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะ จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีอานิสงส์ที่ดีบางอย่างให้คุณได้เห็น แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตำแหน่งนี้นอกจากจะเป็นตำแหน่งที่ดีแล้ว ยังมีดาวพฤหัสนะคะ เป็นเจ้าของตำแหน่ง ก็เหมือนกับเป็นเจ้าที่นั่นแหละค่ะ ทำดีเจ้าที่เขาก็ส่งเสริม อะไรที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องความดีงาม คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องของผลลัพธ์นะคะ รักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ ไม่ส่งผลวันนี้ก็วันหน้า และสิ่งที่มีความต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ เขาเพิ่งจะแยกออกจากกันค่ะ เพิ่งออกจากภพปัตตนิ จากสังคมเครือข่ายที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ น่าจะมีเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างด้วยล่ะค่ะ หรืออย่างน้อยก็มีการพูดเรื่องเงินเรื่องทองกัน คุณเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้ อีกทั้งนะคะ ก็น่าจะมีบางส่วนนะคะ ได้ลาภผลจากแดนไกล มีงานจ้างจากบริษัทต่างชาติ หรือว่าได้ทำเลที่ตั้งที่อยู่ในจุดที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว สายงานที่เกี่ยวกับตัวแทนนายหน้านะคะ การคมนาคมขนส่ง บางคนต้องเดินทางแล้วจึงจะเกิดลาภผลก็เป็นไปได้ ดูแล้วนะคะ เรื่องของการทำมาหาได้คุณไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงค่ะ ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดกับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆสักอย่างนะคะ แค่เริ่มคิดเดี๋ยวคุณก็จะมองเห็นช่องทางโอกาสได้เอง ซึ่งอิทธิพลของดาวอาทิตย์นะคะ จะมีผลอยู่ในตำแหน่งนี้ถึง สิบสี่ มีนาคม เข้ามาส่งเสริมดาวเสาร์นะคะ ในเรื่องของธาตุค่ะ สภาพแวดล้อมรอบตัว เพราะว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟ ฉะนั้นเรื่องของความร้อนแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ซึ่งบางคนนะคะ คุณอาจจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างค่ะ และโดยเฉพาะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของธาตุลม จะเป็นพัดลม เป็นแอร์ หรือว่าเครื่องฟอกอากาศก็ยังได้ หรือไม่นะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่คุณจำเป็นจะต้องใช้ในการต่อยอดการทำงาน ตรงนี้นะคะ เราให้น้ำหนักไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือนะคะ เสียเงินไปกับการตัดจบปัญหาบางอย่าง เพราะว่าตำแหน่งนี้มีโอกาสที่คุณจะใช้เงินนะคะ เพื่อที่จะจบสิ้นกับเรื่องบางเรื่อง หรือว่ากับคนบางคน โดยเฉพาะคนที่มีคู่กรณี เพราะว่าการที่ดาวกุมร่วมกับดาวเสาร์นะคะ ในด้านหนึ่งก็คือจะมีคนบางสถานะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการมีส่วนได้ส่วนเสียของคุณด้วย ซึ่งเป็นไปได้หลายสถานะ แต่ก็จะเน้นไปที่เพศตรงข้าม คนโสดกับคนที่มีคู่ครอง คุณก็จะเจอในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ เอาหลักเกณฑ์นี้ไปใช้ได้เหมือนกัน คือเป็นการจ่ายเงินเพื่อจบทุกรูปแบบนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ เราจะยกตัวอย่างให้พอได้เห็นภาพ เช่นว่าจ่ายเงินเพื่อยุติสัญญาจ้างงานบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะเห็นแล้วว่ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลง จ่ายเงินไปกับเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้อาการมันแย่ลงนะคะ ไม่ให้ลุกลามบานปลาย หรือว่าเป็นคดีความฟ้องร้องรูปแบบต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะชนะคดีนะคะ ได้เงินชดเชยจากการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ทิศทางจะเป็นไปในรูปแบบที่มีความใกล้เคียงกันนี้ และที่เราทิ้งท้ายไว้นะคะในคลิปที่แล้วว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องรับมือกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้นค่ะ ทั้งดาวอังคาร ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ เขาอยู่ในองศาที่ส่งกำลังถึงกัน และเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งสิ้น ยังไม่ควรประมาทนะคะในเรื่องของการทำเอกสารการทำข้อตกลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่จับต้องได้หรือว่าทำออนไลน์ สมัครอะไรนะคะ สมัครอะไรนะคะ อ่านเงื่อนไขข้อผูกมัดให้ดีค่ะ และโดยเฉพาะนะคะที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องทุกรูปแบบ หรือบางคนนะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณทำเรื่องของเอกสารข้อตกลงไว้ แต่ว่าถ้าทำด้วยความไม่รอบคอบ จังหวะนี้ก็อาจจะทำให้คุณเกิดปัญหาในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างได้ เวลาที่ดาวการเงินนะคะเข้าไปอยู่ในจุดที่เสีย แค่ว่าอย่าเพิ่งพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็นไว้ก่อนค่ะ แค่นี้ก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ และเรานะคะจะปิดท้ายกันที่ดาวสามดวงนะคะที่อยู่ในจุดที่ส่งกำลังถึงลัคนาภพสุภะ ทั้งดาวศุกร์แล้วก็พระราหูมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองค่ะ และโดยเฉพาะดาวพุธนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ดาวที่ส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุ อันนี้นะคะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะสำหรับพุธกับศุกร์นะคะ การขับเคลื่อนจะมีความคล่องตัวแน่นอนค่ะ ความเป็นน้ำนะคะจะทำให้เรารู้สึกถึงความสบายค่ะ ฉะนั้นบทสรุปของพวกคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่รับมือได้ไม่ยาก ไม่ได้เกินความสามารถของพวกคุณเลย แค่ว่าจะต้องปรับจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองสักหน่อยค่ะ อย่าไปอ่อนไหวนะคะ ไปตามปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระตุ้น โดยเฉพาะชาวกรกฎนะคะ เป็นประเภทที่เก็บทุกรายละเอียดค่ะ แล้วก็อ่อนไหวกันง่าย ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของความเป็นมงคลต่างๆค่ะ ชื่อเสียงการเป็นที่รู้จัก เราจะตีความอิทธิพลทั้งหมดนี้เป็นภาพรวม อันดับแรกเลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือจัดบ้านค่ะ โต๊ะทำงาน สภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะ ให้อยู่ในสภาพที่ดี น่าอยู่สบายหูสบายตา หลังจากนี้นะคะ ก็ไปเรื่องของการต่อยอดกัน การมีลาภผลจากหลักทรัพย์ที่คุณมีอยู่ค่ะ ซึ่งเรื่องของวิชาความรู้ประสบการณ์นะคะ เราก็ถือว่าเป็นสมบัติที่มีติดตัวกันอยู่แล้ว จังหวะนี้นะคะ บางคนคุณอาจจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากประสบการณ์ความรู้ ความสามารถที่คุณสามารถนำออกมาใช้ประโยชน์ได้ หรือบางคนได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น จะเป็นหลักสูตรเฉพาะทางใดทางหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองด้วยรูปแบบหนึ่ง หรือใครนะคะมีสิ่งปลูกสร้างที่ดินรกร้างว่างเปล่าขายออกได้ยาก พยายามหาทางจัดการให้เหมาะสมค่ะ ไม่แน่นะคะว่าอาจจะทำให้เกิดลาภผลตามมาภายหลังได้ อีกทั้งนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆค่ะ ถ้ามีเรื่องของความไม่ได้รับความยุติธรรม คุณไปผลักดันนะคะ ไปวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่ค่ะ ให้ถูกจังหวะเข้าหาให้ถูกคนด้วย มีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือ หรืออย่างน้อยก็จะมีความคืบหน้าเข้ามาให้เห็น เป็นช่วงที่จะมีการได้ช่วยเหลือกันในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆได้นะคะสำหรับบางครอบครัว หรือไม่ก็จะมีการไปมาหาสู่กัน หรือนะคะถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ ก็จะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยบรรเทาหรือว่าทำให้คลี่คลายลงได้ ใครที่มีแผนที่จะย้ายถิ่นฐานเดินทางไกลมันมีโอกาสที่จะราบรื่นค่ะ ทั้งเรื่องของการขอวีซ่าการขออนุมัติต่างๆ เหมาะนะคะที่จะผลักดันทำในช่วงนี้ เรื่องของเครือข่ายสังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีความกว้างขวางตามไปด้วย หรือเป็นที่รู้จักในสายงานอาชีพของตัวเองมากขึ้น ถ้าอยู่ในสายงานออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่องค่ะ มีโอกาสที่จะมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งบางคนนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันแล้วค่ะ มีเกณฑ์ของการเดินทาง ไปได้ไกลทั้งระยะใกล้และไกล และบางคนก็อาจจะมีความสนใจที่เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะคะ ของเก่าของโบราณ เริ่มที่จะมีของสะสมแปลกๆด้วยก็ได้ และจากที่มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือแล้ว ก็อาจจะมีผู้ใหญ่บางสถานะสถานะนะคะ จะเป็นสังคมการทำงานก็ได้ค่ะ ที่คุณอาจจะยังต้องระวังเรื่องของการวางตัว ถ้าเป็นสังคมที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆกับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในบ้านไว้หน่อยค่ะ เกณฑ์ที่ผู้ใหญ่เขาจะเจ็บป่วยไม่สบายกันยังมีนะคะ เราพยายามเตือนเป็นระยะระยะ ซึ่งเราพูดตรงๆนะคะว่าหลายๆลัคนาราศีนะคะ จะมีจุดอ่อนในเรื่องนี้คล้ายๆกันค่ะ ซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วย มีผู้สูงอายุในบ้านนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยระวังตัวเองกันสักเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้เราเข้าใจเลยนะคะ บางทีมันก็ระวังได้ยากเหมือนกัน เราก็พยายามทำในส่วนของเราให้เต็มที่ที่ดีที่สุดค่ะ และไหนๆนะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ จะไม่พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ก็กระไรอยู่ ตรงนี้นะคะ ต้องใช้องค์ประกอบของดาวหลายๆดวงเลยละค่ะ ไหนจะดาวอังคารนะคะ ที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความสัมพันธ์โดยตรง ไปอยู่ในภพวินาศก็เป็นการเตือนบางอย่างเป็นในๆอยู่แล้วนะคะว่าต้องระวังเรื่องของการวางตัวค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ปกปิดซ่อนเร้น เป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะ ที่กำลังรู้สึกดีๆกับใครบางคน คุณแอบชอบเขาหรือว่าเขาแอบชอบคุณเป็นไปได้หมด ซึ่งถ้าวางตัวได้ดีก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอกค่ะ รู้จักจังหวะ รู้จักการเว้นระยะห่างให้เหมาะสม และที่สำคัญที่มีผลกับทุกลัคนาราศี คืออิทธิพลของดาวศุกร์กับพระราหูที่กุมร่วมกันนี่แหละค่ะ ตำแหน่งต่างกันนะคะ เรื่องราวก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งของพวกคุณนะคะ ดาวเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของชาวต่างชาติค่ะ หรือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มียศศักดิ์ตำแหน่ง หรือเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ มองว่าเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่จะเข้ามานี่โปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาค่ะ แต่ว่าจะพัฒนาไปได้ถึงขั้นไหนนะคะ ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้อย่างชัดเจน เพราะว่าอิทธิพลของดาวคู่นี้คือความลุ่มหลงมัวเมา ความใจอ่อนขี้สงสารนะคะ มีโอกาสที่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้อยู่ค่ะ โปรไฟล์ดีกับเรื่องของนิสัยใจคอที่จะเข้ากับคุณได้หรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ผิดหรอกค่ะที่เราจะมีความรู้สึกดีๆให้กับใคร แต่มันจะดีกว่านะคะ ถ้าเราจะเอาพลังงานนี้ความรู้สึกนี้ไปในทางที่สร้างสรรค์ เพราะว่าจะมีปัจจัยของช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คนโสดกับคนที่มีคู่ครองนะคะ คุณก็ย่อมได้รับผลที่แตกต่างกัน ไหนจะประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนที่คุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวโชคโชนมาไม่เท่ากัน ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะเน้นที่คนโสดค่ะ เพราะว่าคนที่มีคู่ครองนะคะ ดาวเสาร์ดาวตัวแทนคู่ครองคนรักของคุณ ยังอยู่ในภพมรณะมาร่วมสองปีแล้ว คุณอาจจะไม่ค่อยอินกับวันแห่งความรักหรือว่าเดือนแห่งความรักนี้สักเท่าไหร่ เกณฑ์นี้นะคะ เราพูดได้แค่ให้คุณได้ฉุกคิดละค่ะว่ากำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร โดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนนะคะ ดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในตำแหน่งของภพลาภะ ซึ่งตรงนี้ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งละค่ะ ว่าเป็นตำแหน่งที่ดี ถ้าจะมีความลุ่มหลงนะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่นำพากันไปสู่เรื่องที่ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีปัญหาเสมอไป และในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือเจอคนถูกใจจากการที่คุณพาตัวเองไปทำสิ่งใหม่ๆ คุณพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลาย ตรงนี้มีโอกาสที่จะเข้าเกณฑ์นี้นะคะ ส่วนใครที่ทำงานที่บ้านไม่ค่อยได้พบปะเจอใคร ตรงนี้ก็ฟังผ่านๆไปก่อนนะคะ แต่ละคนเราจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน การไปติดต่อประสานงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่ะ แค่ว่าต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์ให้ดี อีกทั้งพระราหูเองนะคะ เขาก็มาจากภพมรณะ มันจะมีเรื่องของความแตกต่างกันบางอย่างนะคะ นอกจากเชื้อชาติต่างภาษาอย่างที่เราบอกไปแล้ว เรื่องของอายุที่อาจจะแตกต่างกันพอสมควรก็ได้ หรือไม่นะคะ ก็เป็นคนที่เขาเพิ่งผ่านเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมาเลยค่ะ รูปแบบที่คนโสดมีโอกาสได้เจอนะคะ จะมีลักษณะใกล้เคียงกันนี้ค่ะ ตรงนี้แล้วแต่พิจารณานะคะ เราไม่สามารถที่จะไปชี้นำได้ แค่ว่านะคะ เข้ามาอยู่ในช่วงเวลาที่พวกคุณแต่ละคนพร้อมที่จะเปิดใจแค่ไหน เอาภาพรวมของชีวิตตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะ เข้ามาแล้วไม่บั่นทอนเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังตั้งใจเราแนะนำแต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม เดือนแห่งความรักนี้นะคะก็เอามาทุ่มเทกับการรักตัวเองกันก่อนก็ได้ นี่คือองค์ประกอบทั้งหมดนะคะที่เอามาตีความสถานะความสัมพันธ์ของคุณ ทุกลัคนาราศีนั่นแหละค่ะจะมีจุดที่ต้องดึงสติกันอยู่นะคะเพราะว่าช่วงที่ศุกร์กับราหูอยู่ด้วยกันคนมักที่จะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลค่ะ เรื่องของศีลธรรมความถูกต้องมันอาจจะถูกละเลยได้ง่าย หนักเบามากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เราแอบบอกไว้นิดนึงนะคะว่าก่อนที่จะจบ ถัดจากดาวอังคารนะคะที่เขาถอยหลัง ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นดาวพุธค่ะที่จะถอยหลังกลับมาอยู่ในภพมรณะ แต่ว่าการให้ผลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะจะมีบางส่วนนะคะไม่ได้เหมือนกับในปัจจุบันที่คุณรับมือกันอยู่ในตอนนี้โดยปัจจัยอื่นๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีบางส่วนที่ขับเคลื่อนได้แล้วก็จะมีบางอย่างที่คุณจะต้องดึงจังหวะรอโอกาส เราอยากให้คุณสังเกตที่ดาวพุธให้ดีนะคะสีของดาวผู้ติดตามเราคุณจะทราบนะคะว่าก่อนหน้านี้ดาวมีสถานะที่เป็นสีเขียวแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองและหลังจากคลิปนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะรวมไปถึงดาวศุกร์ด้วยนั่นหมายความว่าคุณมีการดึงจังหวะนะคะเริ่มชะลอตัวกับเรื่องบางเรื่องจะเปลี่ยนจากการขับเคลื่อนแบบก้าวกระโดดนะคะแบบเร่งรีบมาเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะจะด้วยเหตุผลใดก็ได้นะคะเรายังไม่สามารถชี้เฉพาะได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพียงแค่พิถีพิถันกับการทำบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น และในขณะเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการผลักดันทำอะไรให้มีความคืบหน้าโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับเอกสารการทำข้อตกลงหรือว่าสมัครทำอะไรก็ควรไปรีบผลักดันทำในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับดาวอังคารนะคะที่ตอนนี้ยังสามารถสร้างเหตุที่ไม่คาดคิดเข้ามาได้ทุกเมื่อค่ะในเรื่องของการทำงานแต่ก็รอจังหวะที่จะให้ผลที่ดีอยู่แค่รอให้ดาวนะคะมีสถานะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งเราจะยังไม่ตีความอะไรมากค่ะบอกได้แต่เพียงว่าไปสร้างเหตุให้มันดีนะคะแล้วเดี๋ยวผลมันจะดีเองและสำหรับเดือนแห่งความรักนี้นะคะไม่ว่าความรักของพวกคุณจะเป็นรูปแบบไหนค่ะรักตัวเองกันให้มากๆเป็นสิ่งแรกนะคะเพราะว่าเมื่อใดที่คุณรักตัวเองมากพอเดี๋ยวมันจะดึงดูดความรักที่คู่ควรเข้ามาหาคุณเอง และในช่วงที่ผ่านมานะคะถ้าใครต้องจบความสัมพันธ์ไปก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่คุณจะได้กลับมารักตัวเองกันอีกครั้งและหลังจากนี้ก็ทำตัวเองให้มันเจ๋งกว่าเดิมนะคะและอย่าลืมว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่ควรเร่งรีบค่ะควรเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสังเกตดูนะคะว่าอะไรที่มันเป็นธรรมชาติเรามักจะอยู่ได้ด้วยนานๆเสมอ และถ้าใครนะคะคุณยังไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองเพราะว่ากลัวที่จะไม่ได้รับการยอมรับหรือว่าความรักสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะไม่สามารถฝืนตัวเองไปได้ตลอดลอดฝั่งหรอกค่ะ จำไว้นะคะว่า ยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ คุณจะพบความสุขที่แท้จริงได้เมื่อนั้น และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ